อรุณสวัสดิ์ยามบ่ายครับ วันนี้เราจะใช้วิดีโอ C ก็คือ Z W X Z W X หรือว่า Z W I ก็ได้ ความใจชอบ เป็นความโปรดเมตตาหรือว่า ใช้หกนาที ยี่สิบห้านาทีหรือว่าจะทำทำความรู้ทำความอะไร ที่ต้องสอนใน โนสปอนนะครับโนสปอน สปอนอะไรกันสิหรือว่าจะทำคลิป ก็ได้ เข้าสู่ปีสองพันหกเจ็ดแล้ว นะ หรือว่าจะ ไปเหมือนเดิมก็ ตั้งใจงานมากนะ พิธีพิถันก็ จะแจ้งความชีวิตหรือความเห็นแตกต่างกันอย่างไร ของคนเราเนี่ย ก็ถือว่า หมดทดสอบกำลังใจ ใช้เป็นสี่นาทีสั้นๆ นี่คือการการที่ พอสมควร แต่ว่าเราต้องใช้แรงงาน แต่ว่า รู้อยู่แล้วว่ามีหลายท่าน และญาติ นาทีสอง สองห้านะครับ นี่คือการเหตุการณ์ที่จะ ใจรวมไปสี่นาทีศูนย์สาม ไม่ใช่สี่นาทีศูนย์สองนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับเราใช้สี่นาทีศูนย์สาม การ ที่ว่า นาฬิกา สิบเก้าแปด เจ็ด ห้า สี่สามสอง ก็ถือว่าโอเค ยากเราสมควรอะไรทั้งสิ้น ก็เออ ก็ทุ่มเทกันนะครับแต่ว่าจะ ทำในลงคลิป แบบ สิ ว่าคือเหตุการณ์ที่จะนำไปบอกพวกแล้วแต่ว่า เราก็ทำไม่ง่ายอยู่นะ ที่เป็นจันก็โอเคครับก็โอเคนะครับ ใช่ วันใช้ ใช้แรงงาน ลงมาเดียว คนแน่แหละ ตรงที่ว่า ตั้งใจมากครับ สำหรับการ ถ่ายวิดีโอคอล วิดีโอคอลเนี่ย จะใช้ความในการลงคลิป หรือว่า ขายไม่ขายอะไรก็ตามใจเธอ อาจจะเป็นอิสระ Z W Z W A R I ก็จะเปลี่ยนสลับกันเรื่อยๆครับ วิดีโอที่ก็ ใช้พอสมควร หรือว่าจะนำไปเสนอ กับที่จะ ธุรกิจนั้นก็ได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ แจ้งอีกครั้งด้วยครับ ในวิดีโอนี้นะครับไม่ว่าจะจะทำทำรายการอะไรอย่างสิ่งครับวันนี้ลาก่อนพบกันใหม่ใน วิดีโอที่ห้านะครับวันนี้เราลาไปก่อนวิดีโอที่สี่สวัสดีครับ